สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นริกเตอร์สายโรมมิ่งนะครับโรมมิ่งสายล้วงนะครับ ก็เป็นริกเตอร์เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในการ solo แรงค์ ใน rank อันนี้ผมเล่นเล่นใน rank Commander นะ เป็นตัวหนึ่งที่ไต่ขึ้นคอนได้ง่ายๆนะครับตัวนี้ แต่ก็ อ่า ต้องต้องดูทีมที่ด้วยที่เล่นด้วยนะครับว่า มีประสิทธิภาพขนาดไหน rune ที่ใช้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เซต item ก็ เซต item นะเซต item ก็จะเหมือนกับ ผมก็ไปเอาจากเนี้ยสมรภูมิขี้เกียจไปตั้งเองนะ ก็เซตเป็นเซตนี้ พลังแฝงก็จะเป็นตัวนี้ ผีเสื้อ ก็ไม่ได้เซตเองเหมือนกันตั้งไปไปเลือกของเขามา ขี้เกียจเซตนะ อืม ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยครับ
เอาละครับ เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดเสียงขึ้นมานิดหน่อย ได้ยินไหมเนี่ย เสียงไม่เข้าหูฟังผมเลยนะไม่เป็นไร อันดับที่ผมเล่นอยู่ก็จะ step เหมือนๆกันเลยครับ มาตอดกลางนิดนึงแล้วก็กลับเข้าเลนนะ อ่าแต่เป็นไอตัวนี้เป็นตัวที่ผมเกลียดมากเลยครับ มันมันขัดจังหวะได้แบบ น่ารำคาญนะไอตัวเลเตอร์ เราก็พยายามเดินสอดส่องตามเลนคอยตอดนู่นตอดนี่นิดนึงนะครับอ่ายกให้เพื่อนมั่ง ผมจะไม่ค่อยได้กันตัว carry เท่าไหร่นะ เพราะว่าอ่าผมไม่รู้ว่า carry เราเล่นดีไม่ดี ผมก็ต้อง อ่า เน้นเน้นตัวผมเป็นหลักก่อน เพื่อสามารถว่าเราจะสามารถแบกทีมได้นะครับ เรา ถ้าเกิดว่าเห็นเห็นว่า carry ดีครับ ค่อยปล่อย creep ค่อยปล่อยอะไรให้ ให้เพื่อนนะครับ อันนี้ในเทคนิคผมนะ อ่าตามนี้ครับ ถ้าเปิดถ้าเกิดว่า carry ไม่ดีเราให้เขา ให้ creep เขาให้ตังเขาอะแล้วมันมันไม่เกิดประโยชน์กับทีมครับ ซึ่งเราก็แบกไม่ได้ เราก็จนไปด้วย นะ นี่ผมก็คอยงัดคอยตอดอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ carry เราก็ตามดีนะครับ แต่ห้าวไปมันก็ไม่ดีนะ เราต้องดูด้วยนะครับว่าป่าเขาใกล้จะมาหรือยังครับ ดูเวลา ประมาณหนึ่งนาทีครึ่ง เอ๊ะ ประมาณสองนาทีก็จะมาละสองนาทีกว่าๆนะ นี่ครับมันน่ารำคาญครับเป็นตัวเลเตอร์ งัดไปเรื่อยๆครับ ริกเตอร์เป็นตัวที่ป่วนมากนะครับ แต่ดูนี้ ผมเลือกจะไม่เข้าไปดีกว่า เพราะว่า รู้สึกว่ามันจะลึกเกินไปครับ ตายไปก็ไม่คุ้มค่าครับที่ทำมาก็สูญเปล่านะ อ่า carry ครับ ปล่อยให้ carry ได้ได้ creep บ้างนะ carry รู้สึกว่าจะ เล่นดีเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่ามีทีมเล่นก็อ่าให้ creep เลน carry เรานะครับ พลังแฝงผมจะออกเป็นของ fighter นะครับ เป็น damage เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดตัวอื่นเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมจะชอบล้วงตามที่บอกเลย ล้วงยังไงนะฮะก็จะประมาณนี้ อันนี้อันนี้ผมโดนล้วงนะครับ แล้วก็ปล่อยไปก่อนครับ เฮ้ย อ่าตายครับตัวนี้ โดดเลยเมื่อกี้โดดเลย พูดเยอะไปหน่อยครับ skill ปากเยอะไปนิด ตามครับตามเอมิลี่ครับ ตามตอดครับ ตอดแค่นี้ครับ จิกครับ ดาบน้ำจะทำให้เราพุ่งไกลมากๆเลยนะฮะถ้าบวกกับ flicker นู่นนะครับป้อมใน ไปไม่ถึงครับ ไปไม่ถึง จริงๆ ถ้าจะออกของ sup ช่วยเพื่อนนี่ก็ น่าจะเป็นตัวของ ล้าง ล้างสถานะก็ดีนะฮะ ล้างสถานะหรือว่า เกาะ อันนี้ฮายาเตะมาครับ ก็งัดไปหนึ่งทีสองที แล้วก็ปิด damage ตัวนี้ ครับ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับริกเตอร์สายล้วงของผม แล้วก็เดินไปให้ทั่วครับ เดินไปให้ทั่ว นี่ก็มาดักหน้ารอครับ ติ๊กบอกเพื่อน attack attack ครับ attack easy happy sweet ตายครับอย่างนี้ตายครับ โอ้ย เลยครับ เลยครับ โอ้ย ถอยก่อนครับ ถอยก่อนครับ อันนี้เพื่อนตายเรา เป็นโรมที่ห่วงชีวิตมากนะครับผม อยากจะเข้าวอลเลเตอร์มากเลยครับ แต่ว่าเลือดน้อยไปหน่อย แตกครับ แตกครับ ผมก็จะแตกครับ ผมก็จะแตกครับ ไม่แตกครับ อื้อหือลุ้นชิบหายเยี่ยวปิบเลย อืม เก็บเลือดมาก่อนเพื่อความชัวร์ อืมแต่อย่างเงี้ย ถ้ามีพลังถ้าผมอยู่ใกล้ๆนะพลังแฝงผมใช้งานได้นะ ตัวนี้ตัวนี้ ฮายาเตะตายนะเมื่อกี้ นี่คิกซี่ตายครับ ไม่เป็นไรเรา สาย solo ครับอย่าหวังพึ่งทีมมากมาย แต่จริงๆมันพึ่งมันพึ่งกันได้อยู่แล้วเพราะว่าทีม ห้าห้า นะเล่นเก่งคนเดียวก็ ไม่ชนะ นี่ก็ตอดครับนิดนึง ตอดแบบเอาพลังแฝงไปแปะมันนิดนึง เสียเลือดหน่อยๆ ครับ เป็นสะพานครับทำตัวเป็นสะพาน หลอกมันใช้ skill นะ สังเกตดูว่าผมไม่ค่อยกันเท่าไหร่นะแต่ผมจะทำ damage ใส่ carry หรือ mage ฝั่งมันนะฮะฝั่งเขานะ นี่ครับประมาณนี้ เข้าพุ่มครับเข้าพุ่ม งัดครับ นี่ครับประมาณนี้ฮะ อันเลนครับอันเลน ครับเราก็พยายาม <laughs> เอาตัวรอดนิดนึงครับเพราะเราไม่ใช่ทีมนะฮะเรา เราคิดว่าตัวเราแบกได้แบกทีมได้เราก็ไม่ควรตายนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแท้งเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็น ทีท่าว่าจะช่วยเพื่อนได้อะไรเงี้ยในป้อมก็สมควรช่วยนะ นี่ผมก็จะออกของไอตัวนี้เลยนะทรอย กันเวทเผื่อโดนจับโดนอะไรจะได้ไม่ตายทันทีนะ skill สองมันก็จะกัน damage ได้แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยป้อมบนครับลืมดู แตกเกือบแตก แวบ เก็บดาบน้ำไว้พุ่งหนีต่อนะพุ่งตามมันต่อ โอ้ยพุ่งไม่โดน จับกูนี่ อย่าจับเพื่อนกูจับกูนี่ สวยครับพิกซี่ อันนี้ผมผม พลาดนิดหน่อย คือ <coughs> skill ไม่โดนครับจอมองยากเลื่อนกล้องไปไม่ทัน นั่นนะ มันจับไปยังในตัวข้างหลังอะ รอดักเอ้ย ตายครับเมื่อกี้ตาย กด skill ผิดนะเมื่อกี้ ป่าเราโหดอยู่นะเกมนี้ โอ้ไม่บอกเพื่อนจะได้ให้เมก้า ป่าดีเราก็สบายหน่อยนะครับ carry เราก็จะลำบากนิดนึงถ้าเล่นริกเตอร์ สายล้วงอย่างผมนะ แต่ว่า ผมจะเข้าตัว damage ให้ลิก ก็หลบ skill พวก นั้นได้ไม่ยากเท่าไหร่นะ ได้ครับ carry เราแรงแล้วนะ ตาย ไม่ตายครับ ผมตาย อ่า มาตายตอนสุดท้าย skill ช่วย ช่วย carry จะเยอะกว่า แต่ว่าค่าผมจะเยอะกว่าผมเป็น support กองนี้ยกให้ carry ครับเก็บดาบน้ำไว้ ตี กันมันหนีนะครับ พุ่งหามันต่อ ไม่น่ารอดนะครับเกมนี้ ตอนนี้ ไปไหนเพื่อน ไปไหนเพื่อน คิกซี่มานะ โอเค rank Commander ก็จะบวกกันยับยับอย่างนี้นะครับ ตายอีกแล้ว อ้าวยังไม่ตายเหรอ เข้าไม่ได้แล้วนะ เอมิลี่มันเอาจริงนะตอนนี้ ผมก็ยื้อเวลาให้เพื่อนมา ป่าเราเก่งอยู่นะ จบได้เลยนะครับเนี่ย ถ้าไม่จบชีวิตผมหาไม่แน่ สวย
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับริกเตอร์สาย roam ซึ่งถ้าเล่นเอามาเล่น solo ครับมันก็จะสามารถแบกทีมได้ ในบางจังหวะที่ สามารถช่วยทีมได้ก็ช่วยนะครับ หมายถึงว่าจังหวะเข้าเสียสละ การตายอะไรเงี้ย น่าจะช่วยได้นิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าถ้าคิดว่าทีมมันขาดเราไปแล้วเสียทรงอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ควรตาย เนาะก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็น damage โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่า ถูกใจยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ